เปิดตัวกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมกับ Moto X40 ที่เป็นมือถือเรือธงอีกรุ่นหนึ่งของทาง Motorola ที่มาในครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอที่มีขอบโค้งทั้ง 4 ด้านกันเลยฮะแล้วก็มีสเปคที่น่าสนใจกันมากๆเลย พร้อมกับชิปเรือธงที่เป็น Snap 8 Gen 2 ตัวใหม่ของทาง Qualcomm เลยนั่นเองครับผมส่วนสเปคจะมีอะไรที่น่าสนใจกันอีกบ้างนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กันให้ด้วย แล้วไปชมพร้อมๆกันเลยครับโดยดีไซน์ของเจ้าตัว Moto X40 นี้นะครับก็เป็นดีไซน์ที่ดูแบบเรียบๆตามสไตล์ของ Motorola เลยนะฮะจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเรื่องของหน้าจอนั่นเองที่ตัวหน้าจอเนี่ยจะมีขอบโค้งทั้ง 4 ด้านนั่นเองครับผมก็เป็นโค้งแบบสมมาตรนะครับซึ่งความโค้งเนี่ยผมดูไปดูมามันก็ดูมีความลงตัวอย่างน่าประหลาดใจเหมือนกันนะแล้วก็ตัวฝาหลังของเขาเนี่ยตัวโมดูลกล้องของเขาจะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมเล็กๆ แล้วก็มีกล้องทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนั่นเอง ตัวดีไซน์ก็ดูมีความสวยงามนะครับแล้วก็ดูมีความเป็นแบบเรือธงมากๆเลยในเรื่องของหน้าจอนะครับตามที่ได้บอกไปมีขอบโค้งทั้ง 4 ด้านนั่นเองตัว panel จอเขาจะใช้เป็น pOLED ครับมีขนาดจออยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD+ มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ 165 Hz ในเรื่องของกระจก Gorilla Glass Victus เนี่ยตัวหน้าจอไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่าใส่ตัวนี้นะครับแต่ว่าจะไปอยู่ในส่วนของฝาหลังแทนนั่นเองฮะตัวหน้าจอนั้นนะครับรองรับค่าความลึกสีอยู่ที่ 10 บิตด้วยกัน มีรองรับ HDR10+ มี 100% DCI-P3 มี DC Dimming แล้วก็ตัวหน้าจอยังมีรองรับในเรื่องของ Low Blue Light ที่ 4.92% Ultra Low HEV Blue Light Ratio ก็จะได้ในเรื่องของค่าสีที่เป็นโทนสีน้ำเงินเนี่ยที่ต่ำมากๆเลยนั่นเองทำให้จอมีความถนอมสายตาพอสมควรเลยนั่นเองครับ ในเรื่องของระบบปฏิบัติการก็จะให้มาเป็น Android 13 ครอบทับมาด้วย MIUI เวอร์ชัน5.0 ตัวชิปเซตที่ให้มาก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 มีค่า Clock Speed อยู่ที่ 3.2 GHz ผลิตบนสถาปัตยกรรมขนาด 4 นาโนเมตร แล้วก็พ่วงมาด้วย GPU ที่เป็น Adreno 740 เรื่องระบบระบายความร้อนครับก็จะมีขนาดทั้งหมดอยู่ที่ 24,868.28 ตารางมิลลิเมตรด้วยกัน ประกอบไปด้วย VC Cooling เนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ 3,200 ตารางมิลลิเมตรด้วยกันฮะ ในเรื่องของ RAM ครับให้ความจุมาทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกันคือ 8 กับ 12 GB เป็นแบบ LPDDR5X เลยนั่นเอง แล้วก็ตัว ROM ก็จะให้มาอยู่ที่ 128 216 และ 512 GB เป็นแบบ UFS 4.0 ครับ ในเรื่องของกล้องหลังนั้นนะฮะมีได้ให้ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันแบ่งเป็นเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล f 1.9 ใช้เซ็นเซอร์เป็น OV50A มีกันสั่น OIS มาให้ ตัว Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล f 2.2 ใช้เซ็นเซอร์เป็น Samsung JN1 มีมุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ 117 องศา แล้วก็มีตัวเลนส์ macro อยู่ภายในด้วยนะครับ ให้ระยะโฟกัสอยู่ที่ 2.5 เซนติเมตร ตัวเลนส์ telephoto ฮะอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล f 1.6 ใช้เซ็นเซอร์เป็น Sony IMX 663 แล้วก็มีรองรับในส่วนของ Optical Zoom อยู่ที่ 2 เท่าด้วยกัน ตัวฟีเจอร์นะครับหลักๆที่มีให้มาก็คือ Horizon Lock นั่นเองครับ ก็คือการที่เราถ่ายวิดีโอนะฮะแล้วเราหันมุมกล้องไปทางไหน ก็แล้วแต่เนี่ยไม่ว่าเราจะบิดจะโค้งงออะไรยังไงนะครับตัวกล้องที่ถ่ายออกมาก็จะอยู่ในแนวตรงแนวเดิมกับที่เราถ่ายไว้นั่นเอง เรื่องของวิดีโอนะครับก็จะมีรองรับในส่วนของ 4K HDR10 Plus กับ 10 บิตวิดีโอนั่นเองครับสามารถที่จะถ่ายแบบคมชัด แล้วก็สีสดสวยงามกันได้แบบสุดๆกันเลยฮะในเรื่องของกล้องหน้านะครับก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 60 ล้านพิกเซลนั่นเอง แล้วก็เรื่องระบบเสียงนะครับก็จะให้มาเป็น Dual Stereo Speakers นั่นเองครับรองรับในส่วนของ Dolby Atmos Snapdragon Sound แล้วก็ Spatial Audio ด้วยนั่นเองฮะในเรื่องการเชื่อมต่อนะครับก็แน่นอนครับต้องมี 5G ด้วยอยู่แล้ว แล้วก็มีเรื่องของ Wi-Fi 6E ด้วยนั่นเอง แล้วก็มี Bluetooth ที่ยังไม่ระบุเวอร์ชันนะครับแต่น่าจะเป็น 5.2 ไม่ก็ 5.3 นี่แหละ มี GPS มี NFC มาให้ แล้วก็มี USB ที่เป็น Type C มาให้ด้วย ในส่วนเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือก็อยู่ที่ใต้หน้าจอนั่นเองครับ มีการกันน้ำ IP68 ให้ด้วย แล้วก็มีระบบสั่น X-Axis Linear Motor มาให้ ตัวเรื่องของ Battery ครับให้ความจุอยู่ที่ 4,600 มิลลิแอมรองรับ Ultra Charge อยู่ที่ 125 วัตต์ แล้วก็ Wireless Charge อยู่ที่ 15 วัตต์ กับ Reverse Wireless Charge อีก 15 วัตต์ด้วยกันครับ ตัวสีที่มาจำหน่ายฮะก็จะมีสีดำกับสีน้ำเงินนั่นเอง ในเรื่องของราคาครับผมจะมีทั้งหมด 4 ราคาด้วยกันนะครับแบ่งเป็น RAM 8 ROM 128 รุ่นเริ่มต้นนั่นเอง ราคาอยู่ที่ 3,399 หยวน หรือประมาณ 17,000 บาท รุ่น RAM 8 ROM 256 ราคาอยู่ที่ 3,699 หยวน หรือประมาณ 18,500 บาท รุ่น RAM 12 ROM 256 ราคาอยู่ที่ 3,999 หยวน หรือประมาณ 20,000 บาท รุ่น RAM 12 ROM 512 ราคาจะอยู่ที่ 4,299 หยวน หรือประมาณ 21,500 บาทนั่นเองครับ โดยจะเริ่มวางขายจริงเนี่ยกันวันที่ 22 ธันวาคมนี้ครับ คุณผู้ชมชอบเจ้ามือถือรุ่นนี้กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ และถ้ามีโอกาสเข้าไทยกันเมื่อไหร่ก็คงอาจจะเข้ามาในชื่อของ Moto Edge Series นั่นเองนะครับผม ถ้าเข้าเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะทำสรุปสเปคให้ได้รับชมกันอีกทีหนึ่งครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กันให้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ